อาตมารู้สึกดีใจ ที่ยังมีชีวิตได้มาพบพี่พบน้อง คิดว่าจะตายตั้งแต่วันนั้นแล้วหกปีผ่านมาจะเดินไม่ได้ เมื่อเส้นเลือดแตกในสมอง เขาไปโรงพยาบาล หามลงจากธรรมะไปโรงพยาบาล เป็นตาหัวดีใจ คิดว่าเราต้องตาย ในความรู้สึกมันมีอยู่สองอัน อันหนึ่งหลงดีใจ ดีใจในแต่ดีใจว่าเสียได้สวิงแห่ง เกิดเป็นพระมาจะไม่มันทุกข์เป็นยากเฮาเนี่ยบ่คือพระอื่นบ่ได้อยู่ซื่อๆจักเทื่อ ถิ่นรุ่งเรืองเมืองกันดารบ้านลึกลับบ้านเล็กเมืองน้อยบ้านใหญ่เมืองโต ประเทศไทยประเทศอื่นข้ามฟ้าข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรไปแสดงธรรม ยามนอนบ่ได้นอนยามกินบ่ได้กินมันทุกข์คิดว่าเฮาเป็นพระที่ทำงานหนัก บาดนี้เด้อมันจะได้ตายสมิงมีแหงคักๆคิดว่าจะต้องตาย นี่ความรู้สึกอันหนึ่งอันที่สอง คิดเสียดายหินหินอยู่ โอ้ย เกิดมาว่าให้ได้ดน ทำงานบูชาพระพุทธเจ้าสืบศาสนารักษาพระธรรมวินัยเพิ่น บ่ทันได้ดนพระจิตายจากสนองบ่บ่ได้กุ้ม บ่คุ้ม กับบุญคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพิ่นหลายเฮาสักว่าเอ๊ะได้พอเอ๊ะแยะในพระจิตายจาก ไปเสียดาย เอ๊ะเอาจะได้เนาะ ไปหาหมอเมืองอุดร หกทุ่ม สิบนาที เขาบ่เลิกแล้วมันเลิกแล้วเนาะ มีแต่หมอเบนหมอเบนเขาว่าโอ้ย หมอใหญ่ก็ไปนอนแล้วหมอรักษาโรคเส้นเลือดแตกในสมองเขาก็นอนกลางคืน ไปตามให้ได้ไหมโยมเขาก็ถามหมอหมอเบนให้ไปตามให้ได้ไหมฉุกเฉินนะ มันฉุกเฉินมากมันป่วยมาก เขาบอกว่า ตามไม่ได้ดอกลุง มคทายกถาม ผมจะจ้างให้ไปตามหมอมาให้ได้ไหม สังเงาสังเงาพดมีแต่สิตายมาซื้อซื้อซื้ออื่นกับอาจารย์ เขาออกนั้นเราเป็นมคทายก หาหาบงจักยังดอก เรามาด้วยความเลื่อมใส คนนี้เป็นเป็นเพชฌฆาตฆ่างัวฆ่าควาย ฟังเทศอาจารย์สมภพจนมาขออยู่วัดเสาฆ่าเบิดซื้อรถคันหนึ่งบอกไอ้นังมามาพาอาจารย์สมภพประเทศ มาฝึกสมาธิจนถอดจิตเจ้าของไปเที่ยวได้ เราจึงตายแล้วบ่ขาดทุนได้ ไปใช้เราก็ไปนำ วันนี้เราถามอาจารย์ หมอเขาว่า คันพระราชาคณะ พระที่มีสมณศักดิ์ เพิ่นจังสิไปนำหมอมาให้ครับเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไป ไม่ยังอาจารย์พระราชาคณะพระสมณศักดิ์ ก็เลยบอกพระราชาคณะคือพวกเจ้าคุณ เจ้าฟ้าเจ้าคุณพระที่มีสมณศักดิ์คือมีเป็นพระครู และอาจารย์อาจารย์ห้องบริเป็นยังบอกเป็นพระในดอก แกไปบอกเขาเด้อพระในดอกนี่ พระธรรมดานี่นะ อัญญาครูธรรมดานี่นะ ก็เป็นกินข้าวกับข้าวในดอกหรอก มันมีว่าประแดกจ้ำสม เขาก็เลยไปบอก ถ้าเป็นพานาดอลก็ก็เอาไว้ที่นี่ ต้องตอนตอนเช้าสองโมงเช้าหมอจะมา ก็เลยนอนซื้อซื้อท่าหมอจนห้องมื้ออื่นเช้าสองโมงหมอจะมา ใครเป็นหมอหมอพามใครเป็นหมอมากลางคืนหรือเอาไปโรงพยาบาลเอกชนคือซีดีขึ้นมาไวๆจ้ะตอนนั้นมันเป็นใหม่เนาะ มาห้อนหมอว่าจังไง เอาเข้าในในอุโมงค์ หมุนเพื่อเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หมอบอกว่า คนไข้ น่าจะเสียชีวิตแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เส้นเลือดแตกในสมองอย่างมากเลยแก้ไขอะไรไม่ได้ทำไมคนไข้มีชีวิตมาได้ถึงวันนี้น่าจะตายตั้งแต่เมื่อคืนเขาว่ากันเขาก็ได้ยินอยู่ โอ้ยแม่นความมันอะไรมันเป็นตาตายอยู่ บัดนี้แล้วมันจะได้ตายแซ่บแซ่บบัด จะได้จองมัน ตั้งท่าได้ตั้งท่าตายได้ คิดพ่อคิดคิดพ่ออันผู้เฒ่าด่าตั้งแต่ยังน้อยๆนะ มันดื้อไปจักตายได้บักเล็กน้อยมันเดียว บัดนี้เราได้กูอยู่จักตายกูที่จะจบเบิ่ง เขาก็ติดต่อทางกรุงเทพ เขามีอาจารย์สอนหมอ หมอก็ติดต่ออาจารย์สอนด้านนี้ที่กรุงเทพอาจารย์บอกว่าทำอะไรไม่ได้นะมันแตกขนาดนั้น แตกแสนก็ตายแสนแตกล้านก็ตายล้าน ผ่าก็ผ่าไม่ได้มันแตกลึกมันจะเชื้อเส้นประสาทที่ดีๆขาดไปด้วยจะกลายเป็นนอนหลับไม่ตื่นตลอดเวลาแต่ยังไม่ตาย ให้เอานำส่งกรุงเทพ เอาขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพอีก กรุงเทพไว้อย่างบ่ได้ เขาก็บอกว่ามีแต่ตาย เขาก็บอกว่ามันจะดีดอก ตายก็ตายทั้งตัวมันจะได้จอบเบิงตายคักๆตั้งท่าเลย บาดเสียตายดิมันก็มีอยู่ได้ใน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 ให้ให้เราให้เราเห็น มันจะได้ตายทุกคนจะดอกฟังมาได้ครับแม่ ไปห้องมือนั้นจอบเบิง อาตมาสวิงสวอยไป ครึ่งหลับครึ่งตื่น เห็นคนเต็มโรงพยาบาล มีแต่ผู้หญิง งามได้เหมือนผู้เฒ่าได้มีแต่ผู้สาว แต่งตัวดีดีมากับอยู่ในประตู ในประตูประตูบานหน้าต่างเต็มไปหมด มาหนังหลายแท้ถามเขา พวกโยมมาทำไมมากมายนะ มารับอาจารย์ครับบอก ทางเบื้องบนนะให้มารับอาจารย์ มารับไปใส่ฮะเนี่ย มาโรงพยาบาลแล้วไปไปใส่อยู่มีสติอยู่ได้ ไปสวรรค์ เพื่อนให้มารับไปสวรรค์ อาตมาก็เลยถามว่า ไปสวรรค์มันบ่ตายบ่ ตายคือกันครับว่า โอ้ย บ่ไปดอกขี้ข้านตายหลายเทื่อตายเป็นเทื่อเดียวอยู่นี่แล้ว บ่ไปบ่ไปไป พากันเมื่อซะ เขาก็ไม่ไม่กลับเขาก็อ้อนวอนขอให้ไปเดี๋ยวเจ้านายจะมา สักพักหนึ่งมีเจ้านายมามาจริงๆคือหัวหน้าเป็นผู้ชาย มันมาให้ไปไหน มาชี้หน้าด่าด่ากล่าวผู้ผู้หญิงเหล่านั้น มาเพียงเท่านี้เลยทำไมไม่มามากๆมานิดเดียวหนึ่งเต็มโรงพยาบาลเพียงแค่นี้ แค่นี้มันจะสมศักดิ์ศรีที่มารับท่านไปเลยบัดนี้ พวกผู้หญิงมันก็เถียง เถียงซ้อยกัน สละสลับมาเบิดสวรรค์เพิ่นก็บ่ไปดอก เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นขี้ขานตายหลายเทื่อเพิ่นจะตายอยู่ในโลกมนุษย์ ผู้ชายก็เลยมากราบอ้อนวอนขอนิมนต์ อาตมาก็เลยบอกว่า บวชมานี้เจริญพรหมจรรย์มานี้อบรมไตรสิกขามาที่นี่ ตลอดเวลาอาตมาไม่ปรารถนาจะไปสู่สวรรค์ชั้นไหน ปรารถนาอย่างเดียวไม่อยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์มันไม่อยากเกิดเป็นเทวดาไม่อยากเกิดเป็นอะไรถ้าเกิดมาแล้วมันตายถ้ามันจะตายที่สวรรค์ก็ที่นี่ก็จะตายก็ขอตายที่นี่ไม่กลับหรอก แล้วเขาก็เลยพากันกลับ พอกลับไปแล้วยังไปยืนสั่งอยู่หลังคา สั่งกันได้เขาได้ยินไปเขาเห็นอยู่หลังคาโรงพยาบาลสูงๆแต่นี้ต่อไปพอพอเวลาตะวันตกดินค่ำๆให้มาเฝ้าท่านวันละสามนาง เอ๊ะเขาก็คิดในใจ นายบ่มีบ่เคยแต่นางมาแท้มาเฝ้าพระแม่แต่ไม่ยิงบ่ ขึ้นในใจ แล้วเขาก็ยังยังยังพูดช่วยกันนะ มาสามนางเท่านั้นบ่ มาหลายกว่านั้นบ่ได้บ่เขาถามไม่ต้องมามากมาวันละสามคืนละสามนาง แล้วก็ ไม่ต้องบอกให้คิดได้เอาเอง บางคนมันก็ถาม กลางวันไม่ให้มาเหรอ คือทำไมต้องมาแต่กลางคืน เสียงผู้ชายบอกว่า กลางวันพวกมนุษย์จะดูเขาเองจะดูท่านเอง แต่กลางคืนพวกเธอต้องมาเวลาท่านไอท่านจามดูท่านให้ดีๆพอแล้วก็ไปห้องก็คิดในใจอยู่โอ้ยมันมีแต่ไม่ยิงทำมันบ่มาเฝ้าพระคือว่าผู้ชายมาเนาะว่ะ พอตื่นมาเนี่ยเมื่อเช้าก็เห็นนางพยาบาลใส่หมวกขาวเนี่ยแวะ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 อันนี้มันมีแต่ไม่ยิงไปด้วย นี่มันมาเฝ้าอยู่ นางพยาบาลเนี่ยมันมีได้นายพยาบาล มีอยู่บ่พวกนี้ นายพยาบาลมีบ่มันมีแต่นั้น อันนี้เบาเล่นเบาหัวให้ฟังว่า มันเป็นตาตายมันพอตายพอได้มาเห็นหน้ากันเนาะ